สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Farangthink Channel กันอีกครั้งนะครับ โดยใน episode นี้เนี่ยจะเป็นการแปลความคิดเห็นของแฟนกีฬาต่างชาติ หลังจากที่น้องเมย์ รัชนกอินทนนท์สามารถคว้าแชมป์หญิงเดี่ยวในการแข่งขันแบดมินตันรายการเดนมาร์กโอเพ่นที่ประเทศเดนมาร์กได้สำเร็จ โดยภายหลังจากจบการแข่งขันในแมตช์นี้เนี่ยทางน้องเมย์ก็ได้ให้สัมภาษณ์อย่างสุดซึ้งด้วยครับว่า ในขณะที่เป็นรองเธอได้นึกถึงพ่อหลวงทำให้สามารถพลิกสถานการณ์กลับมาคว้าแชมป์ในครั้งนี้ได้ โดยเธอตั้งใจที่จะมอบชัยชนะในครั้งนี้ให้กับในหลวงในรัชกาลที่ 9 และที่ 10 รวมทั้งพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน ซึ่งความคิดเห็นของแฟนกีฬาต่างชาติต่อเกมรอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังกันได้ณบัดนี้เลยครับ มาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกของคุณเดวิดโกะครับ ที่เขาได้กล่าวว่าผมมีความสุขมากๆ ที่ได้เห็นสาวสวยจากไทยอย่างรัชนกอินทนนท์เอาชนะอาคาเนะยามากุชิได้ ผมคิดว่าเธอสมควรที่จะได้รับมันแล้ว หลังจากที่รอบก่อนหน้านี้เธอสามารถเอาชนะมือหนึ่งของรายการอย่างไทซูหยิงมาได้ ส่วนความคิดเห็นที่2ของคุณโทนี่วีโวที่เขากล่าวไว้อย่างสั้นๆครับว่ารัชนกดูเป็นคนที่ติดดินมากๆเลยจริงๆผมรักคุณอย่างมากมายจากประเทศอินโดนีเซีย มาที่ความคิดเห็นในลำดับต่อมาที่เป็นของคุณแกเรตที่เขาได้กล่าวว่ารัชนกนั้นเล่นด้วยการใช้ทั้งสมองความคิดการไตร่ตรองและก็ทักษะส่วนยามากุชินั้นเล่นด้วยกลยุทธ์และทักษะ แต่ทว่าพรสวรรค์ของรัชนกนั้นสามารถเฉิดฉายออกมาให้เห็นได้อย่างเด่นชัดมากกว่าอย่างมากในวันนี้ ในขณะที่ความคิดเห็นถัดมาอย่างไซแลมที่เขาได้กล่าวว่ายินดีด้วยกับรัชชี่เธอมักมีภาษากายที่ดีเมื่อยามที่เธอต้องตามหลังเธอมักจะยิ้มตลอดมันส่งผลดีในแง่จิตวิทยา โชคไปดีนะที่ทางอาคาเนะยามากุชิไม่ได้มีภาษากายที่น่าชื่นชมแบบนั้นเพราะเมื่อเธอตามหลังเธอมักจะคอตกหรือส่ายหน้าแสดงพลังต่างๆออกมาในแง่ลบอันทำให้เธอตีเสียเองเป็นส่วนมาก และจากตรงนี้ก็ได้มีแฟนแบดมินตันชาวไทยคนหนึ่งได้มาตอบกลับครับว่านั่นแหละที่โค้ชชาวไทยของรัชนกพูดระหว่างแข่งขันเลยเขาบอกกับรัชนกว่าอาคาเนะนั้นคอตกแล้วเกมมันใกล้จะจบแล้ว ส่วนความคิดเห็นต่อมาเป็นของคุณโกคานอาริวที่ผมเดาว่าน่าจะมาจากทางเอเชียใต้นะครับที่เขาได้กล่าวว่าผมเกือบจะหัวใจวายตอนใกล้จะจบการแข่งขันพวกคุณทั้งสองคนนี่เล่นกันได้อย่างงดงามมากๆเลย มาที่ความคิดเห็นต่อมาของคุณเดนิสลอยครับที่เขามีมุมมองว่ารัชนกช่างเปี่ยมไปด้วยความแน่วแน่ทรงพลังและก็ทักษะการเล่นเธอสมควรที่จะได้แชมป์ในวันนี้เพราะมันไม่ง่ายเลยที่จะเอาชนะผู้เล่นที่แข็งแกร่งอย่างอาคาเนะได้ ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาของผู้ใช้งานที่ใช้ชื่อว่า Spectre 007 ที่เขามีมุมมองว่าบางคนได้ทำให้วันของใครบางคนดีขึ้นมามากจริงๆ ผมรู้สึกดีมากๆที่ได้ดูพวกเธอเล่น รัชนกเป็นนักกีฬาพรสวรรค์ที่ติดดินมากๆ ที่ทั้งน่าให้ความเคารพและน่าติดตามชมการเล่น ขอแสดงความยินดีมากๆต่อเธอจริงๆ เธอเป็นดั่งทูตที่แท้จริงของกีฬาชนิดนี้ ส่วนความคิดเห็นต่อมาของคุณเดวิดได้กล่าวว่า รัชนกมีการพัฒนาการไปมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของพลังและความแข็งแกร่งของเธอ แต่ทว่าตำแหน่งของลูกตบของเธอยังคงต้องพัฒนาอีกพอสมควร ส่วนความคิดเห็นต่อมาของไอเดลยัสซินกล่าวไว้สั้นๆครับว่า นานมาแล้วที่ไม่ได้เห็นเธอยืนอยู่บนโพเดียมแบบนี้ จงสู้ต่อไปนะ รัชนกอินทนนท์ มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมาของมิลคิโกะที่เขาได้กล่าวว่ามันผ่านมาพักใหญ่แล้วที่เธอได้แชมป์โลกเมื่อปี 2013 ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเธอจะสามารถกลับมาเป็นแชมป์โลกได้อีกครั้ง ส่วนความคิดเห็นต่อมาของอิสกันดาที่ได้กล่าวแบบติดตลกด้วยการแซวคนพากย์อย่างกิลเลียนที่ชอบพูดว่า unbelievable ครับว่าคุณต้องเชื่อได้แล้วล่ะกิลเลียน ดูสิรัชนกเธอกลับมาแล้ว มาที่ความคิดเห็นถัดมาของคนที่ใช้ชื่อว่าแบงเจลิน่าพิทที่น่าจะเป็นการผสมกันระหว่างชื่อแบรดพิตกับแองเจลิน่าโจลีนะครับ ที่เขาได้กล่าวว่าคุณลองไปดูศึกออลอิงแลนด์ที่รัชนกเจอกับคาโรไลนามารินนะ ในวันนั้นเนี่ยเธอทำแบบเดียวกันนี้เป๊ะเลย สุดยอดมากๆรัชนก ฉันมีความสุขมากเลยจริงๆมาที่ความคิดเห็นที่ 14 ที่เขาได้กล่าวว่ารัชนกน่ะมีโชคเล็กน้อยในตอนจบ แต่โดยรวมแล้วมันช่างเป็นแมตช์ที่น่ามหัศจรรย์มากๆ ฉันคิดว่าพรุ่งนี้อาคาเนะจะตื่นขึ้นมาด้วยความปวดเมื่อยอย่างมากมาย เพราะเธอต้องพุ่งซ้ายพุ่งขวาตลอดทั้งเกม นอกเหนือไปจากนี้เกมนี้ก็เต็มไปด้วยช็อตที่บีบคั้นหัวใจ และการตีโต้กันไปมาอย่างน่าจดจำ ฉันรักผู้เล่นทั้งสองคนนี้มากๆเลย มันเป็นเกมที่ดีมากขอแสดงความยินดีด้วย มาที่ความคิดเห็นสุดท้ายที่ผมจะขอจบด้วยความคิดเห็นของแฟนแบดมินตันไทยท่านหนึ่ง ที่ได้ไปแสดงความคิดเห็นเอาไว้ได้อย่างน่าประทับใจมากๆครับว่า นักกีฬาของพระราชาจะมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่เสมอ และในวันนี้น้องเมรัชนกอินทนนท์ก็ได้ทำให้คนทั้งโลกได้เห็นหัวใจที่ยิ่งใหญ่นั้นแล้ว ครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนแบดมินตันจากทั่วโลกที่มีต่อการคว้าแชมป์ของน้องเมรัชนกอินทนนท์ในครั้งนี้ที่ผมได้แปลมาฝากกัน และสำหรับในวันนี้ก็คงจะต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ได้อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ